อีกหนึ่งไอเดียสำหรับใครที่มีแหวนรุ่นแหวนประจำตระกูล หรือว่าเป็นแหวนที่มีการดีไซน์ที่สวยงาม แต่มันยังเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างซ้อขอแนะนำให้ลองมาทำการแปะแผ่นทองคำแท้ๆ เก้าสิบหกจุดห้า จากแหวนรุ่นเงินธรรมดาเมื่อผ่านการแปะแผ่นทองคำแท้แล้วขึ้นตัวเรือนทองคำฝังเพชรแบบนี้จะดูมีเสน่ห์ขึ้นอีกเยอะเลยค่ะสำหรับลูกเล่นในการเลือกเลี่ยมแบบนี้นะคะ จะเป็นการเปิดโชว์อักขระลวดลายต่างๆ ที่มี detail ของตัวแหวนรุ่นบ่งบอกถึงความหมายของเขา เสริมตัวท้องวงให้มีความหนารับกับขนาดนิ้วของลูกค้า เพิ่มลูกเล่นด้วยการแปะแผ่นทองแล้วยกหน้าฝังเพชรตามชอบค่ะ ใครนะคะที่ไม่ชอบฝังเพชรอาจจะเป็นลวดลายของการแกะลาย ฝังพลอยสีต่างๆ ก็ดูเก๋ไปอีกแบบหนึ่งค่ะค่ะท่านนี้เลือกเลี่ยมดีไซน์แบบเรียบหรูในสไตล์แบบเรียบเกลี้ยงเงา เสริมท้องวงให้หนา แปะแผ่นทองพร้อมเลี่ยมแบบฝังเพชรค่ะเมื่อออกแบบมาตามสไตล์ของคนใส่แล้วสวยขึ้นมือมากจริงๆเลยค่ะ ใครที่อยากจะเพิ่มเสน่ห์ของตัวแหวนของคุณให้ดูสง่างามมากขึ้น ลองใช้ choice ตัวนี้นะคะ ในการแปะแผ่นทองคำแท้ขึ้นตัวเรือนให้กับวัตถุของคุณได้ด้วยค่ะ ยืนหนึ่งงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูง กับห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวง ช่างทองในตำนานของซ้อ ให้คุณได้สวมใส่แหวนในสไตล์ที่คุณเป็นบุญมหาเราที่ปทุมธานี